เอาละผมมาชมกันต่อเลยผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟังนะครับ Blackmesa The Blueshift Part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม หลังจากที่ผ่านโอ้โหทรหดอดทนมา ผ่านด่านเอเลี่ยนสารพัดมากมายครับผมก็ลงมาข้างล่างนี้แล้วก็ลุยกันต่อเลยครับผม ไปเลยครับผมมา เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห แม่งสับลงงี้เลยอ่ะ ไปเถอะ ไปเถอะ รีบไปดีกว่า ไปเรื่อยๆ ไปเลียงๆ มาพักอากาศหายใจตรงนี้แล้วก็ไปต่อ เซฟแสดงว่าถูกทางนะครับ ที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย สีแดงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อื้อหือ โอ้เล่นเลย อ๋อ ต้องยิงตรงนี้ เป็นตัวธรรมดา แต่ว่ามัน โอ้โห มันพิเศษแล้วอ่ะ มีงอกได้อีกอะ ไม่งอกได้ มัน มันทำให้ระเบิดเลยอะ เอาอีกแล้ว มีตัวพิเศษอีกแล้ว เกิดขึ้นในทุกหนแห่งจริงๆตอนนี้ โอ้โห ตายแล้วพี่น้อง โอ้โห ลงไปก่อนเลย ตุ๊บสวยๆ เสบียง เอาเสบียงมา โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ไอตัวสีแดงง่ายๆ ต้องยิงตัวสีตรงแดงๆใช่นะ เฮ้ย ตรงไหนอีก นี่ไง เรียบร้อย ล่วงไปซะ โอ้โห อะไรเนี่ย อืม โอ้โห มีตรงนี้ด้วยเหรอ โอเค อุ้ยหาไม่เจอเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อตรงนี้ยังเปิดตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องหาเราต้องหาก่อนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยโอ้โหเจ็บเลยเนี่ย อ๋อมีข้างล่างด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้อีกอืม ผมรู้แล้ว หนึ่ง สอง ไม่ทันว่ะเดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง ผมไม่ทัน ผมว่าต้องใช้วิธีสามัญว่ะก็คือ เนี่ยอันนี้เลย ปึ๊บโอเค ต้องพร้อมกันอ่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง โอเค แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งที่ มันต้องพร้อมกันไงไม่พร้อมไม่ได้ครับ หนึ่งสองสามเย้เรียบร้อย โอ้ไปทันทีเลยว่ะ <laughs> สปริงไปเลย อุ้ยอันตรายอันตรายอันนี้ อันแน่เห็นนะเว้ย เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ เอ่อยังไงต่อวะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ล่วงหมด นี่เก็บได้ตลอดเลยนะเนี่ยอันนี้ไหนวะ อ่ะลงไป โอ้โหต้องยิงครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่าแล้ว โอ้ยพลังสดชื่น กำลังสดชื่นจ้า เซฟแล้วนะจ๊ะ เอ้ยเกือบไปแล้ว ต้องสวนน้ำขึ้นไปว่ะ เดี๋ยวทางนี้จะมีอะไร อ๋อ ทางที่เรานั่นไปเมื่อกี้ ขึ้นสวนน้ำไปเลย น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวไปต่อดีกว่า ความน่ากลัวนี้ต้องต้องเดินไปอย่างรวดเร็วนะ เฮ้ย ไอตัวนั้นอีกแล้ว อื้อหือ ผมไม่โดนเลย โอ้มีอีกตัวหนึ่งเลยฮะ อื้อหือ โอ้โห กว่าจะโดนไอ้บ้า มันมีสองตัว มันหายเลยยี่สิบเอ็ดว่ะ เอาไปฟื้นพลังได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วรู้สึก เราโผล่ตรงไหนวะล่าสุดอ่ะ อ๋อ ตรงนี้กลับไปได้ไหมอ่ะ กลับไปไม่ได้แล้ว โอ้ บ้าจริงเลย กลับไปไม่ได้แล้วครับ ต้องลุยต่ออย่างเดียว โหอะไรวะเนี่ย เหลือยี่สิบเอ็ดเองอ่ะ <laughs> จะไปแบบระวังระวังละ เหลือยี่สิบเอ็ดเองอ่ะ กระสุนกระสุนก็ไม่มี อ๋อกล่องระเบิด ซี โฟ อ่ะเนี่ย มันสูงสุดได้ห้าเองอ่ะ อืม งั้นไปต่อครับ เอ่อ อ้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องขอดูก่อน โอ้อีกแล้ว อืม ว่าแล้ว เดี๋ยวต้องยิงนี่ดีกว่าวะ อุ้ย อืมเหลือ เวรกรรม อ่า เอาไหมเอาไหมโอเค เอาไหม เออ นี่ก่อน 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 โอเค อย่างน้อยก็ได้รีใหม่ตรงนี้ เออ ลวงไปนั่นแหละ เออค่อยชั่วหน่อย ลูกซองดีกว่า มา คราวนี้ไปมันต้องระวังละ โหยากว่ะ เออล่วงไป ต้องวางไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ อืม ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอยู่ดีอ่ะ สองที่ งั้นก็ต้องวางครับ <laughs> วางด้วยเนี้ย ก็ถึงได้ให้มันไง โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวระแวงละ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอพยาบาลหน่อยเตอะ อ๋อ โอเค อ๋อ เหมือนเป็นลิฟต์เลยอันนี้ ใช่ไหม อ่า มันเป็นประมาณนั้นไป อันนี้น่าจะเก็บของเปล่า ออกไป ออกไป อ่า ขึ้นไป มันจะมีของเปล่าวะ หรืออะไรหรือเปล่า ขอดูก่อนนะ อืม เรามาถูกทางแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้อ่ะ โอ้ ถูกทางจริงด้วย อือหือ ผมมาถูกทางครับ ผมมาถูกทาง ตรงนู้นไหม อย่าหนีดิ อย่าหนีดิ เออ ปิวไป ทางนู้นไม่น่ามีอะไร น่าจะกลับที่เดิมมั้ง ไปทางนี้ต่อดีกว่า ลิฟต์ อื้อหือ ทำได้ฉลาดแยบยลมากแหม ปึ๊บ โหแม่ง create สุดยอด create สุดยอดมากอันนี้ กระสุนจะหมดว่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่งก่อน โอ้ที่เดิมนี่ว่าต้องไต่ไต่นี่ไปนะฮะ โอ้โห save แล้วจ้า เฮ้ยตัวนี้มันเฮ้ย ไปไงทีเนี้ยมีสีม่วงด้วยว่ะ ขอเสบียงก่อน อ๋อมันเป็นระเบิดแล้วอะ ระเบิดเนี้ย มันให้เราเลยอะ งั้นขอไปสปริงก่อนอุ้ย อืมอุ้ยอีกแล้วชนอีกแล้ว เดี๋ยวไอตัวไอตัวนี้สปริงไปทางโน้นทุกทีอ่ะ โอ้รู้แล้วครับเป็นเป็นวิธีที่ซับซ้อนมากเลย ก่อนอื่นต้องยิงไอ้นี่ก่อนอ่ะเอ๊ะสวิตช์เขียวอยู่ไหนวะ นี่สวิตช์นี้ เพื่อไปทางนี้ก่อนอ่าฮะ เพื่อเอา ตรงนี้ลงมา นี่นี่ครับอันนี้อันนี้มันจะลงมานะครับผม แล้วก็เราจะเอาอันนี้วางไปครับผมก็คืออันนี้ ซี โฟร์ วาง เดี๋ยววางดีๆหน่อย ปึ๊บอ่าแล้วก็ แล้วก็ เออ อุ๊ยไม่ใช่ละ อุ๊ยเจ็บ อุ๊ยเจ็บเลย ใช่ยิงนี่กลับไปอ่ายิงนี่กลับไปครับผม แล้วก็ปึ๊บอ่า แล้วก็ยิงม่วงนี้ขึ้นไปครับผม แล้วก็ทำการบึ้มเรียบร้อยแค่นี้เองครับ <laughs> ง่ายมากเลยมันก็ไม่ง่ายหรอกมันซับซ้อนนิดนึงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไอเวนไม่ต้อง ไป น่าจะโหลดช้าวะช่วงนี้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด มาเลยคัมมอน ของอันสุดท้ายที่มี อ๋อ มันกินแล้วว่ะ ขอบคุณมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้มาว่ะ อ๋อ มันกินอยู่ โอเค มันกินอยู่ ขอบคุณที่กินนะจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ นี่ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่ต้องเหนื่อยแรงว่ะ อีกแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยไหมล่ะ ยิงได้เลยมั้ง โอเค ยิงได้เลยครับ ไป เซฟถูกต้องครับ ระเบิดเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้โห ระเบิดว่ะ เฮ้ย ตัวนั้นอีกแล้วว่ะ นั่นไง นั่นไงอะ อุ้ยอุ้ยระเบิดเต็มเลย อือหือ โอ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด ระเบิด ระเบิดทั้งนั้นเลย อือหือ เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะปราบได้ อือหือ โอเค ม่วงหมดละ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวรีบไปดีกว่าวะ รีบไปเถอะ รีบไปเถอะ เซฟถูกทางครับ ถูกทาง แต่มันอันตรายรอบตัวเลย อื้อหือ ไอตัวนี้อีกแล้วนี่ โอเค ล่วง เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง อุ้ย โอ้โห เหลือสี่แปดเลย อื้อหือ เหลือสี่ห้าแล้ว เหลืออีกตัวนึงมั้งเนี่ย เหลือหมดแล้ววะ อืม เออ เหลือตัวหนึ่งจริงด้วยวะ เคล่วง โอ้โห sniper ระยะไกลจริงวะ กระสุนจะหมดแล้วพี่น้อง จะเกลี้ยงแล้วเนี่ย ทำไงดีอะ โอ้เหินไปอีกแล้วเหรอ เหินไปเลย โอ้ย โอ้ยโหลดฉากแล้วว่ะ รู้สึก ไป let's go โหลดฉากครับ อ่ะ โอเค มาอีกหนึ่งโหลดฉากครับผม ไป let's go แต่ฉากนี้เห็นว่าจะยาวครับผม ก็เลยผมจะว่าจะตัดตรงตรงไหนแล้วกันนะครับ โอ้โห ตรงนี้ โอ้ย เก็บพลังชีวิตก่อนเลย โอ้ไม่น่าไหวว่ะ ถอยก่อนดีกว่า ไปเอาเสบียงก่อนดีกว่าวะ ผมขอเสบียงก่อนเลย เสบียงตรงนี้อ่ะ เออ เสบียงค่อยชั่วหน่อย เสบียงอ่ะ พอกูหน้าได้หน่อยวะ แล้วก็มาลุยกันต่อตรงนี้ เซฟก่อน กัน กัน กันเหนียว กันเหนียว เอาละ มาลุยกันดีกว่าน้อง เอ้ย เอ้ย อีกแล้ว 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 ผมโดนว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้มันยิงแม่นมากอะ เออ โดน ผมมันจะโดนใช่ป่ะ โอ้ รู้สึกเหมือนเดิมอะ เอาพลังงานมาใส่ใช่ไหม เดี๋ยวเก็บพลังงานตรงนี้ก่อน พลังออฟก่อน โอ้โอ้โอ้เฮ้ย อื้อหือ ถอยเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห อื้อหือ ตกใจ อื้อหือ มีอีกตัวเหรอวะ โห กระสุนหมดเกลี้ยงเลย เออ ถอย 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 นี่ไง โอ้ มีข้างในอีกตัวก็ไม่บอกวะเนี่ย เดี๋ยวคิดก่อนนะ โอ้ อาร์ พี จี อย่างนั้นเลย โอ้ ได้คืน ได้กลับคืนมาว่ะ อ๋อ รู้แล้ว ไปสู้กับอะไร นี่ใช่ไหม โอ้ไม่ทันว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยไม่ทันอีกแล้ว มันจะไปได้ไงวะน่ะ โอ้แม่งต้องค่อยๆ เอออีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยากอ่ะ เออนี่ก่อน โอเค เออระเบิดไปช่วงละ โอ้ยพลาดอีกแล้ว มันกระเด็นใส่หน้าดีเลยอ่ะ เดี๋ยวนะขอขอเดินก่อนเดินตรงนี้แล้วก็อ๋อ อุ้ยไม่ทันอีกแล้ว อ๋อทันว่ะทันทันทัน โอเคทันอยู่เซฟว่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่เลย นั่นไงไอตัวใหญ่มั้ง ลวดลายชนะลวดลายชนะ ลวดลายเหรอลวดลายเหรอฮะลวดลายเหรอ โอเคมีแค่สองตัวว่ะ ปลอดภัย อุ้ยอุ้ยไม่ทันไม่ทันอืมไม่ทันว่ะ อุ้ยไม่ทันอีกแล้ว อุ้ยอะไรวะไม่โดนอีกแล้ว เอาอ๋อใส่ผิดใส่ผิดต้อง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 โยนคลิกเมาส์ไป รู้แล้วอันนี้รู้แล้วรู้แล้วอันนี้รู้แล้ว โอ้ยพลาดอีกแล้ว ขอขอโทษที่เสียเวลาเนาะ เออได้ทีนึง เออได้ทีว่ะ โอ้ย โอเคไปทันที นี่ก็ทิ้งจังเลยตัวเนี้ย ไปละเสียเวลา ไปเถอะ กระสุนก็ไม่มีว่ะ ไปลุยต่อครับผม รีบไปดีกว่า โอเค ไม่ใช่ข้างล่างนี้แน่ต้องข้างบนแน่นอนเลย นี่แหละถูกต้องนะครับ สิ่งนี้แสดงว่าถูกต้อง โอ้โหตรงนี้เหรอวะ เฮ้ยโอเคผมว่าผมขอผมขอจบ part นี้สั้นๆเลยดีกว่านะผมเพราะว่า มันยาวเลยนะครับอันนี้ผมขอผมขอพอเท่านี้เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาแก้ปริศนากันในครั้งต่อไปนะผมไปเก็บอุปกรณ์ก่อน เก็บ เรียกเก็บคงเก็บของก่อน ก่อนที่จากกันผมเก็บของก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง part นี้จะสั้นนิดนึงนะสั้นหน่อยนะสั้นขออภัยด้วย คือเห็นว่าไอไอฉากโหลดนี้มันยาวมากเลยอะ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อืมโอ้โหยาวอ่ะยาวแน่ๆอะ นี่ตรงนี้มีให้เก็บอีกตึมเลย นี่ไง พยาบาลด้วยสุก้าด้วย เต็มขอเช็คก่อน โอเค part ที่สั้นๆนะผม save ก่อนนะแล้วค่อยลุยกันต่อในครั้งต่อไปนะครับผม กับ Blackmesa Blue Shift Chapter ที่ห้ากันในครั้งหน้านะครับ พบใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม ไปแล้วผมเจอใหม่ครับไปแล้ว